สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับตอนเย็นๆครับมาอยู่กับอาณาจักรโทหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง สระก็ นั่นครับ อันนี้ทำทางลงไปใหม่ครับลงไปเอาด้านล่าง ยังไม่เสร็จนะครับสระตัวนี้ ทำทางลงไปครับ อ้าว มาแล้วครับดินด่วน โอ้ เฮ้ยตะลุมมาเลยครับ โอ้โห มาแบบ ควันมาแบบ ฝุ่นตลบอบอวนครับ อือหือ แบบนี้กรองต้องเป่าทุกวันนะครับ วิ่งในสภาพแบบนี้ กรองต้องเป่าทุกวันครับ ไม่เป่าไม่ได้ เพราะว่าฝุ่นเยอะมาก เยอะจริงๆครับ ยิ่งมีบังฝุ่นหน้าแบบนี้ด้วยครับ นี่ครับ มันจะตลบไปข้างในเลย ถึง หม้อน้ำนั่นแหละ เศษฝุ่นเศษ เนี่ยครับเศษ หญ้าเศษอะไรนี่ครับไปอุดอยู่ตรงหม้อน้ำครับต้องระวังครับถ้า มีบังฝุ่นข้างหน้านี่ครับ ต้องคอยเป่าหม้อน้ำอยู่เรื่อยแล้วก็เป่ากรองด้วย นี่ครับด้านหน้าอย่างนี้ครับฝุ่นไม่ไปไหนนะครับอยู่ในรถนั่นแหละ ไม่มีการระบายออกครับ ผมสังเกตดูแล้ว ไม่ไปไหน จะตลบอยู่ข้างในนั่นแหละ เครื่องก็จะร้อน แต่ก็รถก็โอเคสวย ถ้าแต่งแบบนี้ต้องวิ่งนะครับ ทางเรียบสุดยอด อันนี้ก็ดินด่วนครับ จ้างคนขับ นัดเฮลบรอครับ นอนนัดเฮลบรอ แต่ยังไม่ได้แปลว่าเฮลบรอมันคืออะไรเลย ยังไม่มีโอกาสได้ถามเขาเลยครับ ถามจากปากเขา เดี๋ยวว่างๆก่อน อันนี้วิ่งไกลครับไปกลับ ห้ากิโล เออไม่ใช่ไปกลับสิบกิโล โอ้วิ่งไกลมาก ราคาก็ไม่ต้องพูดถึงครับวิ่งไกลๆอย่างนี้ครับ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยกว่าบาทอยู่แล้ว ยิ่งไกลราคายิ่งดีครับเอา ทำไมเขาเบิ้ลทำไม เพื่ออะไร <laughs> ดินจะเป็นดินดานครับ ดินดานแข็ง อันนี้ไปถมแปลงโอเคเลยครับ อ่ะมาอีกคันละ นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ครับไม่ต้องไม่ต้องมีบังฝุ่นด้านหน้า ฝุ่นก็จะปลิวไปข้างหลังหมดเลย เดี๋ยวมาดูคันนี้ออกตัวนะ ฝุ่นจะอยู่ข้างในหมดเลยครับ แต่คนชอบสวยชอบงาม ชอบแต่งรถ ต้อง ต้องทนทำความสะอาดครับ ต้องต้องทนเป่ากรอง เป่าหม้อน้ำแล้วกัน อ่ะไปแล้วครับ อ้าวดับอีก เออ นี่ครับ อยู่แต่ข้างในนั่นแหละ มันไม่ไปไหนหรอกคุณน่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูคันนี้ออกตัวแล้วกัน มันจะแตกต่างกันยังไงครับ อันนี้ยังไม่มีบังฝุ่นด้านหน้านะ ฝุ่นมันก็มาข้างหลังหมดเลย อันนี้เป็นสมบัติพ่อตาครับ มันจะแตกต่างกัน แต่อันนี้ฝุ่นก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เปรียบเทียบได้เลยครับ ต้องถอดกรองนั่นแหละ ไปเป่าแล้วก็เปรียบเทียบกันครับ ถึงจะรู้ว่า อันไหนจะดูดฝุ่นเข้าไปเยอะกว่า ระหว่าง มีบางฝุ่นหน้าก็ไม่มีนะครับ ถ้าวิ่งอ่า ฝุ่นๆแบบนี้ครับ ต้องคอยเป่า คอยเช็ค รถก็จะอยู่กับเราได้นานๆนะ อันนี้วิ่งอยู่สี่คันครับ มีนี่แหละ สมบัติ พ่อตา ดินด่วน ทอทง แล้วก็ คิง สาม เค แบตเตอรี่ไทยครับ วิ่งสี่คัน ไอฮีนก็ไม่อยู่ละ ไปไหนไม่รู้ เสียตาก็ ไปละ ไปไหนไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวมาดูการออกตัวของ เอ่อสมบัติพ่อตาครับ ที่ไม่มีบังฝุ่นหน้า ฝุ่นมันจะไปทางไหน เดี๋ยวต้องมาดูไกลๆกัน เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูครับ จะให้ดูเลย อันนี้จารย์ออสบอกว่าทำทางลงไปเอา ชั้นสองครับ ทำ slope ใหม่ ไม่ให้มันชัน อ่าเต็มแล้วครับมาดูครับ คันนี้จะไม่ค่อยมีฝุ่น อ่ะไม่ออกอีก อ๋ออยากได้อีกสักตักหนึ่งมั้ง อ๋อหรือว่าคุยโทรศัพท์ มาแล้วครับนี่ครับ ไม่มีฝุ่น จะเป็นลักษณะนี้แหละ ถึงจะออกเกียร์สองก็แล้วแต่ครับฝุ่นจะออกมาข้างหลังหมดเลย จะไม่ตีกลับไปในตัวรถครับ เอาวันนี้ผมก็ได้ซื้อน้ำมาฝากจานออสด้วยครับ เดี๋ยวเอาน้ำไปให้จานออสก่อน เขาจะกินไหม วันนี้เลี้ยงเต็มที่เลยครับเลี้ยงน้ำ เอาน้ำมาเลี้ยงจานออสเลย จานออสครับซื้อน้ำมาฝาก อยู่ไหม จานออส สงสัยจะไม่ได้ยิน ซื้อน้ำมาฝากครับ
ครับ
โอ้กินหมดไหม หมด นี่แหละครับซื้อน้ำมาฝากเลย
ความหน้า
<laughs> นี่ครับซื้อน้ำมาฝากครับซื้อน้ำมาฝากจานออส อ่ะ มาดูอะไรก็ไม่รู้ เอาเร็วๆหน่อย รถมาแล้ว อ่าซื้อเสร็จแล้วก็จะออกกลับแล้วครับฮะ
เอาไว้นี่แหละ เอาไว้นี่แหละ
เอาไว้นี่วะ อ่ะ มาดู ทอธงมาแล้วครับ ไกลๆนู่น นี่ครับไม่มีบังฝุ่นหน้าสังเกตดูเลยนะครับ มันก็ออกไปข้างหลังหมดเลย ไปด้านหลังหมดเลย ด้านหน้ายังไม่มีฝุ่น อันนี้ทอทง คันนี้แรงกว่าคันอื่นๆครับ อ๋อถอยเลย เดี๋ยวมาดูจานออดใส่กันกี่ตักครับ อันนี้ก็ตักที่สองแล้ว ตักที่สามครับ เราจะมาทุกวันครับ ช่วงเย็นๆ จะเจอดัม Green กับจานออส ที่นี่แหละ อันนี้อยู่โซนอำเภอบ้านกรวดครับ ทีมงานโทนหนึ่งเขาเลยครับ แต่ก่อนมีรถเยอะ เดี๋ยวนี้ก็แยกย้ายกันไป ประจำการที่อื่นบ้าง <laughs> เพราะว่ารถเศรษฐีก็ขายไปแล้ว เหลือแมคโครคันเดียวครับ เขาน่าจะซื้อมาอีกนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหน เอามาแล้วครับ King สาม เค แบตเตอรี่ไทยครับ มาแบบนิ่มๆ เบก้าครับ เมื่อวานก็ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้ว ไม่ได้ไปรีวิวให้ดูเลย โอ้ ลืมนับเลยว่ากี่ตัก ประมาณ สิบตักแล้วไป หรือว่าเจ็ดตักนี่แหละ วันนี้อากาศร้อนครับร้อนมากๆเลยครับช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงๆอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าองศา ตามที่คำนวณโดย อ่า อะไรนะ คำนวณโดย กรมอุตุ <laughs> ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้เอา ว่ากันไปครับ แต่ผมว่าน่าจะอยู่ที่สี่สิบห้าองศาแหละ อ่ะคันนี้คันสุดท้ายละสี่คันครับ King สาม เค แบตเตอรี่ไทยครับกับริก้า อ่า สองร้อยสิบ นิ่มๆครับคันนี้ไปเรื่อยๆ ไม่รีบเร่งครับ นี่ครับรองเท้าเขาก็เก็บไว้ตรงนี้แหละ น่าขโมยนะ รองเท้า ภายในสะอาดครับไม่มีฝุ่น ไม่จำเป็นไม่เปิดประตูครับทุกคัน ทีมงานนี้ครับ โดยเฉพาะดินด่วน ไม่เปิดเลย บอกว่าฝุ่นเยอะเอา ลงมาละ คิง สาม เค แบตเตอรี่ไทยครับ โอ้หมวกแดงมันเคยเช่นเคย ได้กี่เที่ยวแล้วครับ สิบห้า โอ้อยู่ได้แล้วสิบห้าเที่ยว กว่าจะถึงสี่โมงเย็นก็ เออไปไหน กินน้ำเหรอ นี่น้ำอยู่นี่ เออโอ้เปิดลมรถลมยาง <laughs> วันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาครับ จะขึ้นเวฟร้อย ทีมงานนี้จะเลิกห้าโมงนะครับห้าโมง ห้าโมงเย็น หรือว่าสิบเจ็ดนาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์นครับ เขาก็ตัดรถเลยหรือว่าเลิกไปเลยจะไม่เข้ามาในบ่อ ให้จานออสอยู่คนเดียวอย่า ตอนเย็นๆครับเขาก็ นอนที่นี่น่าจะนอนทั้งสี่คันละ จะนอนอยู่ที่ขุดนี่แหละครับถ้าแถวอีสานก็เรียกว่าบ่อ ถ้าแถว จังหวัดจันทร์เรียกว่าหลุม <laughs> เคยไปอยู่ครับจังหวัดจันทร์ บ่ออย่างนี้เขาเรียกว่าหลุมนะครับหลุมนั้นหลุมนี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ครับ หรือว่าถ้านอน นอนก็เรียกว่านอนหลุม <laughs> แต่นอนนอนนอนที่บ่อแล้วครับ ง่ายๆ คิง สาม เค น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายครับ เพราะว่ากลับมาไม่ทันละ อันนี้จะห้าโมงแล้วครับ จะห้าโมงเย็นละ หรือจะสิบเจ็ดนาฬิกาละ โอ้จานน็อตใส่เยอะเหมือนกันครับ อ้าวเต็มแล้วแต่คนขับยังไม่มา เต็มแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบท้ายด้วย King สาม เค แบตเตอรี่ไทยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับกับ เอ่ออาณาจักรโทหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หกล้อดั้ม Green นะครับ สวัสดีครับ